ดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ omg Super 3 ก็ครับทุกคน ก็มีคนขอมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับการหาของหรือการแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนผมก็จะมาทำให้ในคลิปนี้เลยนะทุกคนใน 7 วันนะ อ่ะอย่างแรกเลยทุกคน เราต้องเริ่มใหม่จนกว่าจะได้ของทอง 1 ชิ้นหรือถ้าได้ 2 ชิ้นก็ดวงดีไปผมได้สร้อยมานะรหัสนี้ มันก็จะได้เปรียบ มันก็ไม่ได้เปรียบหรอกมันก็จะตามพวกเติมทันหน่อยก็ยังดีนะทุกคน อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เติม VP 1ครับ 30 บาทใน เพจ GM อ่ะเพจนี้ทุกคน โอเคนะแล้วหรือจะมาเติมทางเกมโดยตรงก็ได้นะทุกคน นี่เติมครั้งแรกเนี่ยผมให้ดู ก็จะมีแพ็คที่ถูกสุดก็ 69 นะ ก็มาเติมได้แค่เอา VP 1 ก็พอแล้วสำหรับคนไม่ค่อยมีงบนะ ผมก็จะเติมอยู่แต่ก็เก็บตังค์ไว้ก่อน เติมวันแมนหมดแล้ว อ่ะถ้าเติม VP 1 ไปมันก็ซื้อลูกแก้วได้วันมันแล้วผมดูให้ 19ป่ะทุกคน ซื้อได้วัน 19 นะ ถ้าไม่เติมมันก็จะซื้อได้วันละ 10 เท่านั้นนะทุกคน อ่ะ ตรงนี้ ก็เล่นไป เอ้ย อันนี้ผมกดผิดวัน วัน 7 มันธรรมดามันหายไปแล้วทุกคน มันก็จะมีตอนเวล 20 มันจะเป็นกล่องสีฟ้า แต่ผมขึ้นรูปไปดูแหละ กล่องสีฟ้านี้นะทุกคน มันก็ต้องซื้อนะตอนเวล 20 อ่ะ แล้ววันแรกอย่างนึงวันแรกเราต้อง ดันให้ได้เวล 35 หรือ 33 ก็ได้ทุกคนเพื่อปลุกตื่นดาวตรงนี้ทุกคน นี่แล้วผมพามาดู นี่ปลุกตื่นดาวตรงนี้เลย ตอนนี้ผมก็เก็บไว้อยู่เราค่อยอัพดันพลังอีกที ผมกักพลังก่อน มันก็สามารถทำอย่างนี้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อบวก 4 เราก็สามารถใช้ติดได้เลยนะ ส่วน ผมถ้าอยากเล่นก๊กอะไรก็ได้หมดนะ แต่ถ้าผมแนะนำอยากเล่นฟาร์มง่ายๆ ก็จะเป็นง่อก๊กเนี่ยแหละที่ผมเล่นอยู่ทุกคน มันก็จะฟาร์มไวกว่าก๊กอื่นนะ โอเคไหม ส่วนวันที่ 2 มันก็ จะได้ม้าใช่ไหมตอนเวล 20 อ่ะ ก็เลือกม้าที่เราขาดนะทุกคน วันแรกตอนเวล 21 มันก็ได้เลือกม้า 1 ตัวอยู่ดีใช่ไหม แล้วเราก็ต้องดันด่านใน วันแรกก็ดันเกือบกรอบม่วงกันเลยนะ วัน 2 ให้เป็นกรอบม่วงไปเลยทุกคน ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ตรงนี้ถ้าใครอยากดันพลังก็สามารถมาซื้อกันได้นะ นี่ตรงนี้เลย นี่ซื้อนี้สามารถซื้อได้ทุกคน ถ้าอยากมาดันพลังนะ ผมก็พอแล้วเลิกดันพลังแล้วมันถึง 7 วันแล้ว ก็เล่นต่อชิวๆเลย อยู่ดับอะไรช่างมันแล้วกัน แล้วก็ พยายามหามาให้ได้ครบไวๆนะทุกคน แล้วก็ใส่ของเหมือนกัน มีกล่องอะไรใส่ไปก่อนครับทุกคน แล้วอัพเวลให้หน่อยก็แล้วกัน อ่ะบวก 10ไป อ่ะเดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟใหม่ให้ดูก็ได้ว่ะทุกคนมันได้ดูง่ายๆหน่อยนะโอเคครับเดี๋ยวมาทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาเซิร์ฟใหม่แล้วทุกคน โอเคปะเซิร์ฟ176นะผมไม่ได้มาเล่นนะทุกคนมาแนะนำเฉยๆ อ่ะ มันก็จะมีของรางวัลให้รับมากมายนะทุกคนในเซิร์ฟ ไก่ขันเถอะ อ่ะมาดูว่า100กล่องผมจะได้ของทองสักชิ้นไหม ได้นะทุกคนเป็นไง ก็ดวงดีเฉยเวลาไม่อยากเล่นมันมาจังเลย ของทองชิ้นไหนก็เริ่มได้เหมือนกันนะแล้วก็ดูด้วยได้ของม่วงติดมาเยอะไหม เนี่ยม้าพวกนี้ก็สามารถเอาไปรวมได้แต่ตอนนี้ยังใส่ม้าไม่ได้นะ โอเคดูที่เซิร์ฟใหม่แจกแล้วบ้าง โหเวลาไม่อัดแม่งขันจังเลย ก็แจก3ชุดเหมือนเดิมนะเห็น GM ตั้งชุดไว้อย่างดีแต่ทำไมแจก3ชุดแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นแลกของทองก็แนะนำให้แลกดาบไปนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของ ซื้อใหม่ กินได้เยอะอยู่นะ เหมือนเขาจะแจกอะไรเพิ่มไหมเซิร์ฟใหม่ อันนี้ก็แลกไป32กล่องครับทุกคนจะได้2ตัวนะขุนพล16แล้วก็ เหลือ8กล่องใช่ไหมเลือกอันนี้ไปหมดเลยทุกคนจะเป็นขุนพลพิเศษ12พิเศษหรือ14ก็ได้ อ่ะ สำหรับผมนะผมจะเลือก2ตัว แต่จะเลือกอย่างละตัวแต่เป็น2ตัว ถ้าเพื่อนเล่นก๊กไหนก็เลือกของเพื่อนๆไปนะครับแต่แนะนำให้ง่อนะถ้าอยากฟาร์มจริงๆอ่ะทุกคน ก็จะเลือกไปซูเซ็กกับจิวยี่ ส่วนแฟชั่นแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยทุกคน ว่าชอบอันไหนส่วนผมก็ได้หมดเลยทุกคนแต่ผมชอบยูโร่มากกว่านะ ส่วนนี้ก็จัดอย่าเพิ่งเป็นเลือกนะครับทุกคน ตัวละครก็ อยากได้ตัวไหนก็เลือกไปเถอะ ไปดูด้วยมันจับคู่เยอะหรือเปล่านะทุกคนผมก็ขอยังไม่เลือกแล้วกันยังไงผมก็ไม่เล่นเซิร์ฟนี้ไง โอเคครับทุกคน เรามาถึงวันที่4 3ใช่ไหม นี่วันที่3มันก็จะมีไอ้นี่ซื้อแล้วก็ซื้อไปนะทุกคนประมาณ1,000ทองปะ ใช่แล้วก็ เนี่ยตรงรับสมัครก็สุ่มให้ครบ1,500ไปก็ได้ แล้วประมาณค่อยเก็บที่หลังก็ได้นะทุกคนตอนสุ่มประมาณครบ200ก็เอาวันไหนก็ได้นี่ มันก็จะได้ขุนพลแดงอีก1ตัว ฟรีๆเลยนะ โอเคครับทุกคน เซิร์ฟนี้ผมก็เข้ามาดูสถานการณ์ นี่เรามาตรงนี้เลยทุกคน วันที่4ก็ต้องซื้อนี้นะวันที่4เราต้องเวลให้ได้ก่อนประมาณ40นะทุกคนเพื่อจะปลดล็อก ใส่อุปกรณ์ของแต่ละตัวนะทุกคนมันจะอยู่ประมาณ มุมตรงเนี้ย ตรงดาบเนี่ยปลายดาบเนี่ยปลายดาบข้างบนนะเล่มดาบ ก็สามารถใส่อุปกรณ์ได้นะครับทุกคน แต่ตอนนี้เวล8เวล6สิ ส่วนตรงนี้ก็สกัดผมจำไม่ได้ว่าเวลเท่าไหร่วะทุกคน ใครรู้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกเพื่อนๆเล่นไปเดี๋ยวมันก็เปิดเราเองแหละนะ วันที่6ก็ต้องซื้อเหมือนกันครับลูกแก้วตรงนี้ไว้เลื่อนขั้นได้นะทุกคน ขั้นตรงนี้แม่งใช้เยอะมากนะตอนหลังอะนี่ขั้นตรงนี้เลยทุกคน และอีกอย่างนะครับอย่าลืมไปใส่โค้ดนะครับโค้ดก็ทางเพจ GM เลยนะครับทุกคน ใส่รหัสที่ยังไม่เคยใส่โค้ดนะครับทุกคน แบบเซิร์ฟไหนเคยเล่นไปแล้วแล้วใส่โค้ดไปแล้วมันก็จะไม่ได้นะทุกคนต่อเป็นเซิร์ฟไหนก็ตาม นะครับ ก็ทางเพจ GM นะครับเพจนี้เลยทุกคน บอกสองครั้งนะ โอเคแล้วก็ด่านไปเล่น ไกลๆเลยทุกคนคนก่อนจะกรอบม่วง แล้วก็เล่นเลยกรอบม่วงไปเล่นเอาที่ตันอะเล่นจนกว่าจะตันนะทุกคน มันก็จะตันอยู่นะเวลมันจะบอกว่าเวลเท่าไรถึงจะไปต่อได้ แล้วก็สามารถปั๊มเวลได้นะมาถึงอะ มันขึ้นอยู่กับเลเวลเราแล้วทุกคนผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะอันนี้ถ้าเลเวลเรายิ่งเยอะเท่าไหร่มันก็ จะปั๊มได้เยอะแต่ต้องเวล18ก่อนนะทุกคนมาถึงปั๊มเลยมันก็ไม่ใช่ไง แต่ถ้าอยากกดข้ามได้ในหนึ่งรอบก็เติม VP 3มานะทุกคน ส่วนวันที่7ก็เลือกตัวที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วหรือจะมาจับคู่ก็ได้นะทุกคนมันจะเป็นขุนพลพิเศษ1ตัว แล้วก็ตรงนี้ ของวันนี้นะมันก็จะเป็น พวกขุนพล12ของแต่ละก๊กมันจะมีตัวขี่ม้าทั้งนั้นนะยกเว้นต่างก๊กต่างก๊กขี่ม้าไม่เป็นหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็แนะนำพอที่ผม จำได้นะทุกคนถ้าลืมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับทุกคน แล้วอาวุธก็สามารถมาใส่ได้นี่จับคู่ก็มาจับได้ สองตัวนี้ผมก็เก็บไว้งี้แหละขี้เกียจผสาน แล้วก็อีกอย่างนะครับ เล่น Dungeon Eve ประมาณบท10ก็ได้มันได้ของเยอะอยู่นะไอ้ลูกนั่นอ่ะ นี่เลยท้ารบ ลานไปลองดันวันแรกๆให้ถึงดับ10ให้ได้นะ ถ้าดับ10ได้ก็จะแลกได้ประมาณมังกรป่ะทุกคนมังกร1ตัวแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดผมเวลน้อย มังกร1ตัวแล้วหอคอยประมาณชั้น30ก่อนวันแรกทุกคน ทำไม่ได้อย่างที่บอกก็ ดีแล้วครับทุกคนก็จะได้ดันพลังอย่างสูงส่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อีกอย่างครับทุกคน ถ้าคลิปนี้ยอดวิวประมาณ20วิวผมก็ไวๆนะผมก็จะไป live stream สดสักหน่อยทุกคนดูที่จะมีคนดูไหม โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน รักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้อย่าออกไปไหนมากนะครับทุกคนสวัสดีครับ